เรามาเล่น Buffet Boss กันนะครับ วันนี้กับน้องเพชรกับน้องเดลนะครับ เอามาจั่วการ์ด อันนี้คือคนดูเล่นไปแล้ว เขาแค่มาดูว่าเราเนี่ยจะต่อไปได้ 10-20 ชั้นหรือเปล่า แต่ผมต่อให้เล่นมือเดียวด้วย
สี่ อือหือ
พวกคุณก็เล่นมือเดียวด้วยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า แฟร์
อ่ะหนูอันนี้หนึ่งอัน
ๆมือเดียวนะ
โอเค
มือเดียวนะ
ไก่ มือเดียว
ของคุณเน้นอะไร อ๋อ เน้นแบบไอ้ขอบสีใช่ไหม เหมือนเดิม
ใช่
คุณไม่เปลี่ยนตัวละครใช่ไหม ตัวเดิมใช่ไหม
อืม
อ่ะ ไปเลย
เป็นฟุต
อะโวคาโด
สองอันนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยจะดีเลย หยิบสองอันเลยละกัน
ขอขยับอันนี้ใหม่ได้ปะ
แตะได้ แตะ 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 แบบไม่ได้หยิบออกมาระหว่างอะอารมณ์แบบแตะแตะมันอะ
อืมอืม หมุนหมุนมัน หมุนให้มันตรงไม่ใช่
เห็ด กับ เดี๋ยวนะ พี่ว่าพี่เอางี้ก่อนดีกว่า
อ้าว วางแล้วยังไม่เสร็จวางลงละได้เหรอ
ไอติม ก็ยังเล็งอยู่ไงว่าจะมาไหน
อ่า
เฮ้ย พวกคุณเนี่ย แม่งไม่
ไม่
ยังไงก็มุมไหนก็ไม่ดีว่ะสองอันนี้
พี่ต้องเกี่ยวไอ้นี่ข้างนอกเหมือนหนูนี่
อย่างนี้ดีกว่า
อืม
อ่ะ เงี้ยมือเดียวไง มือเดียว ถือว่ามือเดียว ถ้าอยากขยับนะ คุณอย่ามาดัน อย่ามาอะไรนะ
โอเค
เห็นนะ <laughs> กล้องเห็นนะ
เปล่านะคะ
เล็กนะ
ไป ไป รอบนี้เดียวก่อน
อืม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 
เอาไงครับ
กำลังจะเลือกอยู่จ้า
ควรจะเล่นอันที่มันง่ายๆ แต่มันก็ดูไม่ค่อยง่าย เลย เอาชิ้นนี้ดีกว่า ง่ายจริงหรือเปล่า <laughs>
นี่คืออะไรปลาหมึกอยากรู้ว่า
ปลาหมึกไง
ไม่ใช่เนี่ยบวกสามเนี่ย
อ๋อ เรา3ผู้เล่นขึ้นไป ถึงจะเล่น
อ๋อ ไม่เอาเราเอาอันนี้เดียว เราจะไม่ท้าทายตัวเองขนาดนั้นเนื้ออยู่ไหน โอเค อะไรที่มันยาก เราไม่จำเป็นต้อง
เนี่ย จัดไป อันนี้เอาการนี้ออกไป แล้วก็เปิด4ใบต่อ รอบนี้ผมเล่นก่อน จริงๆอ่ะ <laughs> ลืมบอกไป <laughs> character มันต้องปิดไว้นะ <laughs> มันต้องโชว์
อ้าวเหรอ
หรอ
โอเค
ไม่ทันแล้ว
แต่จริงโชว์ไปก็ค่าเท่ากันแหละมันจำได้อยู่แล้วมันต้องแบบว่าเพราะว่าบางที เราเห็น character เพื่อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อ๋อเราจะแย่งคืน
ใช่แล้วแต่ว่าเราจะเล่น competitive ขนาดไหน
ไม่อยากให้เพื่อนได้เยอะรักหรือไม่อยากให้เพื่อนได้คะแนนเยอะอะไรแบบนั้นหรอ
อืม คนไม่ดี อันนี้แล้วกัน ปีกไก่เขาเชี่ยปีกไก่มันจะวางไงวะ
เขาแย่งกู
ปีกไก่วางไงพี่ชอบกินไก่ไง meat lover เชี่ยคิดผิดปะวะ <laughs> วางยังไงวะเนี่ย เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
ตาใคร
อ๋อหนู ตาเพชร
โอเค
หนึ่งสองสองโหสองหมดเลยอ่ะ
มันจะเต็มจานแล้วอะ
กล้วย
อย่ากระแทกอย่ากระแทก หยิบเลยหยิบเลย เฮ้ยคุณลากฐานดีนะ
แน่นอน
โอเคเอาอันเดียวเหรอเอาสองอันเลยเปล่า
โอ้ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่ยอมซะด้วย ทำก่อน เหมือนกันว่า
เอ้ยมันเข้าล็อกอยู่นะเออไป สี่ใบรอบนี้ อ่า ใครก่อนวะ เพชรก่อน พี่เป็นคนสุดท้าย หยิบไปหนู
อ่า น่ะไม่มีเลย อัน นี้อ่ะ
โอ
สาม้ อุ้ยแต่นี่มันสี่เลยนะ
เอาดิ
ได้เหรอ
เอาดิ 4 คะแนนเยอะอยู่
ไม่เอาเราเอาแล้วเอาเลย เราจะมาโลเลหลายใจไม่ได้
โอ้ย ไม่หยิบแล้วได้ไหม
ไม่ได้
ยิ้มไม่ออก
แบบไม่รู้จะวางยังไงแล้วอ่ะ
<laughs> หนูยังไม่รู้จะวางยังไงเลย
ต่อไปตามนะครับ
โหเบสิกมาก เราต้องวางรากฐานให้แข็งแรง
อ่ะไปไปไป หยิบต่อไป
อืม
คุณยังวางได้อีกเยอะของคุณอ่ะ
ขอลองดูก่อนได้ปะ
ได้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 ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าล่วงเอาออกเลยนะ
อันเนี้ยน่าจะง่าย มันคืออะไรอ่ะ
คือไข่
ไข่
ก็มันแค่เป็นวงรีลีก็ใส่ตรงล็อกไหนสักล็อกหนึ่งก็จบแล้ว
อืม หึ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตาที่แล้วของเขาใช่ไหม เขาเป็นคนสุดท้าย ตานี้ผมเป็นคนสุดท้าย มันวางง่ายกว่าจริงเหรอวะ เดี๋ยวนะ
พี่อะตรงเนี้ยพี่ไม่มีอะไรเลยวางได้แล้วอุ้ย เดี๋ยวเก็บได้ครึ่งหนึ่งก็คือสอง โอเค ทิ้งไปหนึ่งอัน
เฮ้ย
ไม่
คุณอย่ามาเสียบ
อ่ะไหนบอกว่าเป็นเด็กไง
เก็บได้ครึ่งหนึ่ง
โอเค
เป็นเด็กก็สามไง
ไม่แต่มันลงสี่แสดงว่าเก็บได้สอง
4 หาร2เอาออกมา2อัน
เอาออกมาอันนึงมันออกมาอันนึงเหลืออันนึงเอาออกมา
ผมเอาหอยแล้วกัน ผมว่าผมทำได้
มันไม่มีเชฟอะน่ะเห็นปะ จบแล้วตันแล้ว
จบแล้วมันทำไม่ได้แล้ว
<laughs> ตันแล้ว
<laughs> ทิ้งไป อ่ะ จบ
อ่ะเราก็ต้องทิ้งด้วยใช่ปะ
ใช่ ทิ้งการ์ดออกมา
เอาการ์ดออกมาด้วยนะ
ทิ้งการ์ดออกมา แล้วก็รอบนี้เดียวก่อน
ตาเดียว เลือกดีๆเลือกดีๆ
โอ้โห แล้วมันมีแต่รูปทรงแบบ
ไม่ของมึงต้องเป็นฟู้ด
แต่จริงๆ หยิบไปเหอะ อันเนี้ย อันไหนวางได้ก็วางไปก่อนนะพี่ว่า อันไหนเข้าล็อกก็เอาอันนั้นแหละ เฮ้ยเขา อันนี้แล้วนะ ตัดสินใจแล้วนะ ผมได้เล่นแล้วนะ พี่ว่าพี่วางได้ พี่แค่ต้อง ใช้สมาธิ
ดูถือให้ปะล่ะวะมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ก็พี่มัน slope ลงยังไงมันก็ห้ล่น
หล่นมันวางไม่ได มันต้องวางตรงนี้
<laughs>
ตรงนั้นก็วางไม่ได้มัน
พี่เจ
slope หมดเลยมึงมันไม่มีอะไรแบบงัดเขาขึ้นอีกเลย
ไม่เอาปลา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เอามาพี่เอาปลาก็ได้
โคตรโกงอ่ะโคตรแกงอ่ะแล้วดูเหลือเลมอนให้หนูสองอันเลยอ่ะ
นี่
อ่ะ
อ้า <laughs> หยิบไป
เจ๋ง
ไม่ถึงเอาปลามา ขอลองบ้างเลย
อ่ะงั้นหนู
นี่ไงมึงก็วางเลมอนตรงนี้
เนี่ยกำลังจะวางเลมอนเอามาหนึ่งอันก่อนนะ ลองดูก่อนได้
ไหนพี่ไว้อย่างนี้นะ
แล้วอันต่อไปอ่ะ
<laughs> แล้วก็ต่อข้างบนนี่ไง
ทำไมพี่เจไม่วางเนี่ยมันเหลือขอบขอบเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอา
ตรงนี้เอาห่างมาวางเกี่ยวไว้ตรงเนี้ย
ไม่อยู่หรอก เดี๋ยวพี่เอากล้วยก็แบบฟึบฟึบฟึบต่อไปเรื่อยๆ
ไอ้อันนึง
เฮ้ย เกินไปปะเนี่ย เกินไปปะเนี่ย
โอ๊ย อะไรคะลุ้นน่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ยอด สองอันเลยว่ะเอาเรื่อง
มือนิ่งอะ
อันนี้ใครก่อนพี่ก่อนใช่ไหม พี่
ใครก่อนเมื่อกี้พี่เจก่อนไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เพชรก่อนเธอต่อไปตาเธอ
ไม่ใช่เมื่อกี้ใครหยิบสองใบ
หนูสองใบนี่ไง
ก็แสดงว่ามันวนจากตรงนี้ไงแสดงว่าตาเนี่ยพี่เริ่มก่อนแล้วยูก็จะเป็นหยิบได้สองใบ
อ้าวเหรอ
พี่เอาอันนี้
ใจจะวาย แน่ใจเหรอ
เล่นต่อไปเลยไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ตาเพชร
ตาเพชร
เอิ่มโอ้โอ แล้วหล่นหนึ่งก็คือเอาขึ้นไม่ได้เลยถูก
ก็ทิ้งปลาไปเลย จริงๆถ้าจะวางต่อก็วางได้ไงภายใน3วิไง
อืมเออใช่
ไม่เป็นไรเราเล่นเด็กแล้วกัน
ผักผัก
<laughs>
โอ้ย
ขอเอาสองอันขึ้นนะ
โอ้ย
สะใจมากจริง
อีส
ขอเอาสองอันขึ้นขอสองอันขึ้นเดี๋ยวขอเลือกกัน
ๆอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว
ทำไมกูเหลือแค่ใบเดียวอ่ะ
สองใบนี่ไง
อ๋อ
มึงสามารถเอาสองใบก็ได้ถ้ามึงอยากจะเอาอะ
อืม
นะทิ้งกุ้งสองตัว โถ่เอ้ย ทิ้งไปเลยสองตัว เหลือแค่นี้ละทั้งจาน
ไอเดียวก็วางดีเหมือนกันนะพี่
ล่วงไปแล้วรอบนึงไงมันก็เลยวางดีไง
มาถึงเลย
โอ้โห นี่ครับเขาจะเสี่ยงวางนะครับโอเคสองใบเลยเหรอ
เนี่ย
สองเลยเหรอจริงอ่ะ เละนะเละหมดเลยนะ โอเค ไป แล้วก็ตายูเริ่มก่อน
ทำไมไม่เห็นตอนหนูเริ่มก่อนบ้างเลย
ฮะ
ไม่แน่ใจละ
ไม่ถูกแล้วเพราะว่า
เอาป่า
สองใบสองใบนี่ตานี้พี่ต้องเป็นคนหยิบสองใบคนสุดท้าย
เอาป่า
ถ้าจะหยิบ หยิบไป
ไม่มีองุ่นด้วย อืม
<laughs> ทำไมมันจ้องขนาดนั้นน่ะ
อืม อืม
เราเอาด้านนี้
เดี๋ยวต้องให้มันแบบว่าน้ำหนักร่วงลงไปตรงกลาง โอ้ยโอ้โห มาว่ะ
หนูเอาองุ่น
ยากว่ะ
หนูเอา
เข้าล็อกเลยเนี่ย วับเข้าไป
X R
เฮ้ยโอ้โหเป๊ะ ซูมต้องซูมไปใกล้ๆ
พี่เจ
เห็นไหมมันแบบมันสั่นนะ ทุกคนสนใจปุ๊บมันจะเก่ง
<laughs> พี่เล่นของตัวเองก่อนเลยนะ กำลังจะหาทางว่ายังไงจะ กล้วยเหรอวะกล้วยมันโค้งอ่ะมันจะเล่นยากขึ้นป่ะ พี่เอา กล้วยก็ได้
หล่นแน่เลยแม่
อืมโอเค
ไม่หล่นหลอกลองก่อน
เฮ้ยยังไม่วางเหรอผมวางเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าไว้ตรงนี้มันก็จะติด
ระวังอย่างเดียวมันไหลลงมาข้างล่างแล้วมันก็จะทำให้อื่นล้ม
ปู้มเป็นโกโก้คัน ยูไม่เอาแบบตรงปลายมันเสียบเข้าไปตรงข้างล่าง เห็นไหม พอมันเล็งนานแล้ว <laughs> มันมือแข็งแล้วไง เฮ้ยโอ้
โอ๊ยเดียวมันน่ะ พี่เจ
อย่าอย่าอย่า
กูทำอะไร
อย่าตบโต๊ะอย่าตบโต๊ะ
มึงอะกระแทกเมื่อกี้
กูไม่ได้กระแทกเลยกูอ้าอย่างงี้
ขามึง ขา
ให้วางกลับได้ให้วางกลับได้
พี่เจขามันน่ะ
ให้วางกลับได้
เวอร์เวอร์กูยังไม่ได้กระแทกเลยกูยังไม่ได้สัมผัสเลย
ถือว่าเป็น friendly match ไม่เป็นไรถือว่าไม่ได้ทำหล่นเอง
น่ะแล้วก็วางยังไงล่ะนี้
รอบนี้ รอบนี้เดียวก่อน
แล้ววางยังไงจำไม่ได้แล้วด้วย
ถ้าคุณวางกลับไปไม่ได้คุณก็ทิ้งอันที่คุณวางไม่ได้
ไม่หนูก็ใจเย็นหนูกำลังหาทีละอันหนูต้องเริ่มไล่ตั้งแต่แรก อันที่สองนะ
ตาหนูเหรอ
ใช่ใช่อยู่ก่อน
เฮ้ยไหนลองขอคิด
ถ้าวนมาถึงอยู่แล้วต่อไม่เสร็จก็เอาแค่นั้นนะเฮ้ย
ขี้โกงอะหนูไม่ได้เป็นคนทำด้วยซ้ำอะ
คุณไง
หนูยังไม่ได้กระทงกระแทกเลยหนูก็อ้าอย่างงี้
ถ้าคุณอาจจะหล่นเองนะ
ไม่มันขามันอะพี่ดูขามันเหยียบโต๊ะอยู่
เออ คุณ อาจจะหายใจแรงนะ
ขามันเหยียบโต๊ะอยู่พี่เจ
เฮ้ยเอาองุ่นอีกแล้วเหรอ
คิดอยู่อ่ะ เอาไปดี เฮ้ย
บรอกโคลี่มันดูเป็นหยักๆนี่นะมันน่าจะแบบ วางได้
นี่ว่าจะเอาองุ่นดีฝ่า
อ่า แล้วหนูวางยังไงล่ะเนี่ย
มึงใช้กล้วยเป็นฐานก่อนไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่อันนี้ใบแรก
พี่เอาบรอกโคลี่ <laughs> เฮ้ยถึงตาคุณแล้ว
ใจเย็นๆเนาะ โกงอ่ะ
จริงๆต้องตัดเหลือครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
หนูไม่ได้เป็นคนทำตกไง อย่ามาโกงหนู
อันนี้คุณ
น่ะ
จัดเรียงใหม่ปะเนี่ยจำไม่ได้ใช่ไหมว่ามันเป็นไง
ใช่มันจำไม่ได้ไง
รีบวางมาเลยงั้นวางไป
อืม
เอ้ยดีอยู่ดีอยู่เพราะว่าขอบใช้ได้เต็มที่มาก ให้คุณแอบ adjust แอบเปลี่ยนให้
ไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้วางเลย
อันนี้ อ้าววางไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ยังไม่ได้วางเลย
หลักฐานมีนะอยู่ในกล้องหมดนะ
ใช่ยังไม่ได้วางพูดจริงพูดจริงยังไม่ได้วาง
โอ้โหดู
ฐานผมใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
Civil Engineer มาแบบโอ้โห balance มากอันเนี้ยรอบเนี้ยทำหล่นเอง รอบเนี้ยทำหล่นเอง
หนึ่งสอง
กี่อันทั้งหมด
สองสี่หก แปดเก็บมาได้สี่
2 4 6 8ใบเก็บ 4ใบแล้วก็เดี๋ยวเอาเนี้ย
เก็บได้สี่ อ้าว ส่งน้ำหน้าให้ทุกถึงท่านทุกนั้นถึงตัว
ของคุณกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
7 อ่ะให้เก็บกลับได้4ใบทิ้ง3คุณทิ้ง4คุณทิ้ง3เอ้ย วางก่อนใช่ไหมเราจะดูว่าทิ้งอันไหน
ใช่
ก็คือตอนนี้ทุกคนจะมีแค่คนละ4ชิ้นนะบนจานตัวเอง ได้แค่4ชิ้น
พี่เจแม่งโกงว่ะ
เอ้าผมก็ทำร่วงผมก็ทิ้งเหมือนกัน เฮ้ยคุณชิ้นที่5แล้ว4 ชิ้นก่อน
ใช่เหรอหนึ่งสองสามสี่เออว่ะ
เอาแค่4ชิ้นนี้แล้วก็รอบเนี้ยยังเป็นรอบของยูอยู่
กล้วย กล้วย
ยูยังหยิบเพิ่มได้อีก
กล้วยอันนี้
เก็บแค่
แล้วก็ก้ามปูแล้วก็เลมอน
อ่าฮะ
อ่ะคือ
ที่เหลือทิ้งนี่เลย เศษอาหารทิ้งให้หมด แล้วก็รอบเนี้ยยังเป็นรอบยูอยู่เนี่ย2ใบเนี้ยจะเอากี่ใบ
เอามาเลยสองใบ
เอาจริงว่ะ
บรอกโคลีกับอันนี้
เนี่ยเรายังเดินไปไม่ถึงโต๊ะเลยนะนี่คือเราเดินมาตักใน buffet line ใช่ป่ะ เราก็ตักแล้วก็ล่วงตักแล้วก็ล่วง <laughs> อ่ะ4ชิ้นนะ
อืมอืม
4 ชิ้นนะ แล้วตอนนี้ก็คือไม่สนใจแล้วด้วยว่า
ล่วงหนึ่งอืม ล่วงหนึ่ง
ตัวละครเราอยากกินอะไร เฮ้ยแต่นี้เขายังเป็นแบบว่า fruit กับ dessert อยู่โอเคแล้วก็เอาการ์ดออกไปเลย
อืม อืม จบ
ทีนี้รอบนี้ พี่เริ่มก่อน4ใบ มันจะเป็นไปได้เหรอเนี่ย เอาครับเค้ก เล่นต่อกันไปเลย
เอาเห็ด หล่น อดค่ะ
หนึ่ง สอง ก็คือ
Amazing Thailand
เอาสองอันเลย
นั่น
เฮ้ย
อย่างเจ๋งว่าเจ๊
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ รอบนี้รอบสุดท้ายละ4ใบ ใครเริ่มก่อนยูเริ่มก่อน
ใช่
ใช่ไหมมันจะมาจบ2ใบที่พี่
ใช่ เฮ้ยนี่ไงสีน้ำตาล
เฮ้ย ได้ว่ะ จัดเป็นพานพุ่มเลย นี่
ไม่เชื่อไม่ได้
ก็วางไปเลย วางแปะลงไปแค่นั้นเลย
อันนี้รอบสุดท้ายใช่ไหมคะ
เชื่อพี่ ใช่ใช่ใช่วางปั๊บลงไปเลย ให้แรงโน้มถ่วงมันช่วย
ไม่ได้
เนี่ยยืนตรงกลาง แล้วยืนแบบไม่ balance ด้วยนะ
หนูสูงสุด
ยืนแบบเอียงๆด้วยนะ
ก็เอาสูงไม่ใช่หรอ <laughs> รอบสุดท้ายนะ
อ่ะ หยิบต่ออีกหนึ่งใบครับ
ตอนนี้
<laughs> ใช่
ผักไหมเจ๊
โอ้ย เอาไข่ไปเลย 4คะแนน เชื่อพี่ เก็บผักไว้ ให้พี่ <laughs> พี่ไม่รู้จะวางยังไงล่ะ
เขาจะเอาอ่ะมึงต้องเอาไข่ให้เขาเพราะไข่วางยาก
ไม่แต่จริง แต่จริงถ้าอยู่วางไข่
อันนี้รอบสุดท้ายใช่ปะ
รอบสุดท้ายแล้วไข่มัน4คะแนน
โอเค
มันวางได้อยู่แล้ว
แต่ถึงมึงเอาผักอ่ะมันก็บวก2อยู่ดีค่ะ ในการ์ดมึงอ่ะ
แต่มันวางง่ายกว่า เชื่อพี่ ลงล็อก
ไม่อย่าไปเชื่อเขาเชื่อกู
อ่ะ
เพราะถ้าเกิดพี่เจเขาวางอ่ะไข่เขาวางไม่ได้เขาวางได้ตรงนี้มุมหนึ่ง ไข่กับเนื้อ
รู้เยอะ ก็วางไปดิ <laughs> ขนาดนั้น เดี๋ยวก็ร่วงหมด
อย่าขยับดิ พี่เจดูนะตีนมันนะอยู่ที่พื้นนะ
<laughs>
มันเท้านะหนูเอาออกแล้วนะ
เออ อย่าไปโดน สมาธิครับ งานนี้คืองานสมาธิล่วงไปเลยนั่นน่ะ หยิบกลับได้อันเดียว
อืม
จบแล้ว
ก็ต้องอันนี้
ก็หยิบผักไปแล้วนะ แสดงว่า คุณเลือกเอาว่าจะเอาอันไหน แล้วก็ต้องทิ้งไปหนึ่ง
อันไหนดีวะ ก็ลองวาง
คำนวณเองแล้วกัน
อืม
ผมจะหยิบอันสุดท้ายของผมละ คือผมต้องวางก่อน แล้วถ้าเกิดผมวางไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ต้องทิ้ง แต่มันจะทำให้อันอื่นร่วงไปด้วยดิ ใช่
อืมโอ๊ย
โอ้ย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 
ไม
หนู่คือ number one
โอเค5อันขอหยิบกลับ2อัน3อัน นะจ๊ะ
ไม่มีใครทำ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าจบอย่างนี้เลย จบอย่างนี้เลยพี่ที่สอง
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> จบอย่างนี้เลยพี่ที่สอง
ไม่มีใครทำอะไร
หนึ่งหนึ่งสองสาม
<laughs> ขอวางครึ่งหนึ่งนะแล้วจะได้ดูคะแนนหน่อย
ของมึงกี่อันมึงวาง3อันใช่ไหมหล่นห้า
ใช่
เฮ้ย
อดอด
เนี่ยจริงๆเราก็แค่ยอมแพ้ก็จบแล้วนะ เดี๋ยว
ฮะ
จริงๆเราแค่ยอมแพ้ก็จบแล้วนะเราร่วงทั้งคู่เลยอะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเป็นว่ารอบนี้นะครับเดี๋ยว
ขอวัดส่วนสูงเลยค่ะอยากรู้เท่าไหร่
ปล่อยให้เดว ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันแต่เราขอวัดความสูงก่อน
เท่าไหร่อ่ะ
เกือบฟูเกือบอิ่มอีกนิดนึงจะอิ่มแล้ว โอเค
นี่ถ้าหนูไม่ตกเลยเนี่ยถ้าหนูไม่ทิ้งไปประมาณ3อันนี้หนูแบบ
อ้าวแล้วผมกับ <laughs> นี่ก็สองคนก็เหมือนกัน
เกินอ่ะ
เอาใหม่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 สนุก
ทิ้งไปทั้งจาน ทิ้งไปทั้งจานโอเคฮะพอละก็ไปเล่นกันเองแล้วกันนะ
ไม่ได้
Buffet Boss นะครับวันนี้ผู้ชนะของเราก็คือน้องเพชรนะครับ
เล่นใหม่เล่นใหม่สนุก
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ